ตอนนี้นะครับเรากำลังส่งเห็ดนะครับ เห็ดเราได้มา เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรวะ โอชิตากะอะไรนะเอาใหม่ดิ ไม่ใช่เห็ดปีนะพี่นะเขาเรียกอะไรนะเห็ดที่เนี่ย
เห็ดโคน
เห็ดโคนเรากำลังขึ้นไปส่งบนเนินนะโดยพี่หนึ่ง จะส่งขึ้นไปนะครับ ดูเนินก่อนดูเนินก่อน ไม่จังหวะนี้กำลังดีไม่แรงเกินไปกำลังดี กำลังสวยนะครับเขาจะขึ้นไปส่ง บนเนินนะครับ สตาร์ทยาวๆ เฮ้ย เฮ้ย ปิดสวิตช์ไว้เปล่า
มีคาดไว้
พี่สวัสดีพี่แก่ขับรถดีครับ ไปครับไปรถส่งเห็ดครับ ไปแล้วเลยธรรมดาไปแล้ว เป็นไงครับรถขึ้นเห็ดโอ้ โอ้ยแค่รถส่งเห็ดโอ้ยลานโอ้ยไงรถส่งเห็ดมายอดเนินเย้เด้อเอาตอนลงครับตอนลง จะส่งเห็ดได้หรือเปล่าครับวันนี้ ไประวังระวังอย่าแตะเบรกหน้าค่อยๆค่อยๆ สวยสวย ไอ้ <laughs> อะไรรถเก็บเองกูไอ้